พื้นที่เสี่ยงภัยภาคอีสานวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยมีฝนตกหนักมากบางแห่ง จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิ ขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี ขอให้ผู้อาศัยอยู่พื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากโดยฝนที่ตกสะสม อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จบข่าว ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ